ที่ชลบุรีฮะท่านผู้ชมครับเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีพนักงานที่เขากำลังทำงานนำสายไฟลงดิน ถูกรถพุ่งชนเสียชีวิตไป3นะฮะ
ค่ะ
สาหัสอีก1แล้วรถคันนี้เนี่ยแหกด่านมาด้วยนะฮะ
อืม
นี่เขาทำงานกันอยู่นะครับนำสายไฟลงใต้ดินนะครับ พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจอย่างเต็มที่นะฮะเสียชีวิตไป3นะครับสาหัสอีก1ตรงนี้เป็นถนนปากทางเข้าสนามยิงปืนหนองกระจงนะครับที่ตำบลแสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี รถเบนซ์สีบรอนซ์นะฮะท่านผู้ชมครับมีอยู่คันหนึ่ง พังยับเลยด้านหน้าเนี่ยอันนี้ด้านหลังด้านท้ายนะครับข้างหน้านี่พังยับเลยคนขับนี่ข้างหน้าโอ้โหดูสิ
อุ๊ยรถเละเลย
โอ้โหนี่ฮะ คือถ้าดูข้างหน้าไม่รู้ว่ารถอะไรอะ
อ้อ
ต้องดูข้างหลังว่าอ๋อรถเบนซ์
จริงโอ้โฮดูไม่ออกเลยค่ะ
นี่ฮะ
อื้อฮือ
คนขับชื่อนายฤทธิรงค์มีโชคสมอายุ49ปีก็บาดเจ็บเหมือนกันนะครับ ซี่โครงหักถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสภ.สัตหีบมาตรวจสอบอะนะฮะนี่ฮะ โอ้โห คือสภ.สัตหีบบอกว่ารถยนต์คันนี้นะครับขับฝ่าด่านตรวจมาก่อนนะฮะตั้งแต่ถนนสุขุมวิทแถวกม.2ลักษณะคือคนขับแบบเมามาเลย เหมือนกับเพิ่งกลับมาจากงานเลี้ยงสังสรรค์เจ้าหน้าที่ขอตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ที่ด่านนะฮะ
ค่ะ
เขาไม่ยอมครับเขาขับรถพุ่งชนเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่นี่กระโดดหลบกันนะฮะ แล้วตอนที่ขับออกไปเนี่ยคนขับเนี่ย ยกนิ้วกลางชูของลับให้เจ้าหน้าที่อีก
อืม
ขับฝ่าด่านมาเรื่อยๆเนี่ยนะฮะอย่างรวดเร็วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมาชนกลุ่มพนักงานที่เขาทำงานกันอยู่ เพื่อนำสายไฟลงใต้ดิน
แล้วก็เรียกให้ตรวจเรียกให้ที่ข้างซ้ายจะตรวจเป่าแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่ยอมแล้วก็ขับรถพุ่งออกจากด่านจะชนตำรวจตำรวจก็กระโดดหลบหนีกัน แล้วไปสักพักประมาณ100 เมตรก็จอดรถกลางถนนแล้วก็ให้ของลับ ครับ ให้ครับตำรวจ แล้วก็เรียก
แหกโค้งมาจากนู่นนะ
ฝั่งนู้นเลยแล้วพวกพี่ทำอะไรกันอยู่ครับตอนนี้
ใช่ครับ ผมทำท่อประปาไอ้ท่อสายไฟอยู่ครับ
สายไฟใต้ดินเหรอ
ใช่สายไฟใต้ดินแล้วเราล้อม barrier ไว้หมดแล้วทุกอย่างคือเลนเนี่ยมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงแล้วแสงสว่างเราก็มีครบ
อ่า เขาข้ามยูเทิร์นมาฝั่งนี้เลย
ก็รอยรั้วบิดออกมาเลยนะ
อืม แล้วตรงนั้นกำลังทำกำลังมุงทำมันอยู่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมเพราะว่าคนงานอ่ะมันจะต้องเฝ้าเครื่องต้องอะไรอยู่ที่เครื่องไงครับเพราะว่าเราเจาะไปทางนู้นไง
อ๋อ ข้ามยูเทิร์นชนมาเลยเหรอ
ไม่ได้ยูเทิร์นเลยครับ
ข้ามเกาะมาชนเราเลย
ข้ามเกาะมาเลยข้ามฝั่งมา
อ่า
นี่ฮะพุ่งชนเลย
ค่ะ
เขาตายไป3สาหัส 1 นี่กล้องหน้ารถคันเกิดเหตุคันก่อเหตุเนี่ยฮะเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบแล้วได้กล้องหน้ารถมานะครับของรถเบนซ์ของนายฤทธิรงค์ที่ขับมา
อื้อฮือ
นี่จะเห็นว่าผ่านด่านตรวจเข้ามาจุดตรวจนะ2รอบรอบแรกเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาให้สัญญาณผ่านไปก่อนเขาจะมีอีกด่านหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ไหม แล้วไปเร่งเครื่องจอดอยู่กลางถนน ไม่รู้ว่าจอดกลางถนนแบบอะไรยังไงไม่พอใจเจ้าหน้าที่หรือยัง ไม่กล้าผ่านอีกจุดหนึ่งหรืออะไรยังไง เอาเป็นว่าเขาไปยูเทิร์นกลับมาแล้วมาเข้าจุดที่สอง นี่ คือยูเทิร์นกลับมาอีกนะ
อืม
นี่นะคือพอมารอบสองเนี่ย คือรอบแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาให้ผ่านนะ
อืม
รอบสองนี่ยูเทิร์นกลับมาแล้วมาเปิดกระจกถามเจ้าหน้าที่ว่า มีหมายค้นไหม เจ้าหน้าที่ก็บอกงั้นชิดซ้ายเลยนะเพราะว่านี่เขาตั้งด่านเพื่อจะตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แล้วก็ตรวจสิ่งผิดกฎหมาย
อืม
เนี่ยกลับมารอบสองถามมีหมายค้นไหม แต่ไม่ยอมเข้าชิดซ้ายฮะเร่งเครื่อง ฝ่าด่านตรวจ นี่เจ้าหน้าที่ต้องกระโดดหลบนี่
ค่ะ
แล้วจังหวะหนึ่งเนี่ยเปิดกระจก ชูนิ้วกลางให้ของลับเจ้าหน้าที่ แล้วขับหนีไปเลย แล้วไปนู่นเนี่ยพุ่งข้ามเลนไปชนคนงานที่เขากำลังทำงานเอาสายไฟลงดินนะฮะ โอ้โหอยู่ฝั่งตรงข้ามฮะ
โอ้โฮ
ดูสิเนี่ย
เห็นใจคนงานที่เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยอะ
นี่จังหวะแซงขวานี่คุณเดชมาสอน
เนี่ย
ชนไปทิ้งแล้วนะชนใครก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โหนี่เมาอะ
อะไรของคุณนะคะงงมากเลยไปท้าทายเจ้าหน้าที่แล้วก็ทำคนอื่นเขาบาดเจ็บเขาเสียชีวิตอะ
คือความจริงไอ้รอบแรกเนี่ยเหมือนกับเขาโบกให้ผ่านไปเขาอาจจะดูว่าขับมาช้าๆไม่ได้ผิดสังเกตหรือยังไง
อ้าวแล้วคุณวนกลับมาทำไมอะคะ
ไม่พอใจเหมือนกับไม่พอใจวนมาเพื่อจะถามว่ามีหมายค้นไหม
มาท้าทายเจ้าหน้าที่เออวนเพื่อมาท้าทายเจ้าหน้าที่
วนมารอบสองเนี่ย มาเปิดกระจกถามเจ้าหน้าที่ว่ามีหมายค้นไหม งั้นเขาบอกงั้นเขาเลยโบกให้จอดชิดซ้ายก็เลยเนี่ย ขับให้นิ้วกลางชูของลับให้เจ้าหน้าที่แล้วก็ขับหนีมาแล้วไปพุ่งชนเขาเนี่ยตายไป3เจ็บอีกสาหัสอีกหนึ่งเนี่ยฮะ ตำรวจแจ้งข้อหาไว้5ข้อหานะครับทั้งเรื่องขัดคำสั่งเจ้าพนักงานพยายามทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานดูหมิ่นเจ้าพนักงาน เนี่ยขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น ถึงแก่ชีวิตแล้วก็บาดเจ็บสาหัส เรื่องเมาแล้วขับนี่คงไม่ต้องสืบฮะ
ค่ะโอ้โฮแต่ดูสภาพรถแล้วน่าตกใจจริงๆนะคนขับเขาแค่เจ็บนะ
โอ้โห
เออ
3ชีวิตนะ
นี่ค่ะ
อีกคนหนึ่งยังสาหัสเพราะคุณเมาแล้วขับนะ
ใช่ค่ะ